ปากกาคมกว่ามีด คุณเชื่อคำกล่าวนี้ไหมครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มีนักคิดและบัณฑิตกี่คนที่ต้องจบชีวิตลงเพียงเพราะต้องการเปิดเผยความจริง หรือเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่ไปขัดใจผู้มีอำนาจ ลองคิดดูสิครับว่า พลังของคำพูดหรือความรู้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน จนผู้ปกครองในอดีตต้องหวั่นเกรง
และถ้ามีใครสักคนที่จะเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้มากที่สุด คนนั้นคงหนีไม่พ้น จิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิจีน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง นั่นก็คือเหตุการณ์เผาตำราและฝังบัณฑิต ที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก ที่ทำไปเพื่อจุดประสงค์บางอย่างโดยเฉพาะ
ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งในเรื่องราวอันน่าทึ่งและดำมืดนี้ ผมขอฝากให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ แบบนี้
หลายคนอาจจะคิดว่าการทำลายห้องสมุดหรือตำราต่างๆ มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช บุกยึดเมืองเปอร์ซิโพลิส ก็มีทหารเมาเหล้าเผาห้องสมุดในเมือง หรือห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณอย่างในอัสซีเรีย ก็ถูกทำลายจากสงคราม แต่ประเด็นสำคัญคือ เหตุการณ์เหล่านั้นมันคือความเสียหายจากอุบัติเหตุ หรือผลพวงของสงคราม ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะกำจัดองค์ความรู้ หรือทำลายแนวคิดโดยตรง แต่สำหรับจิ๋นซีฮ่องเต้ นี่คือการตัดสินใจที่เจตนาอย่างชัดเจน เพื่อจะกำจัดทุกแนวคิดที่จะเป็นภัยต่อชาติและอำนาจของพระองค์ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมถึงอาจกล่าวได้ว่า นี่คือการเผาตำราครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีเจตนาทำลายล้างความรู้
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูบริบทของจีนในช่วง ห้าร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลกันก่อนครับ ยุคนั้นคือยุคทองของปรัชญาในจีน หรือที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าร้อยสำนักความคิด Hundred Schools of Thought มีปรัชญาหลากหลายสำนักผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด ไม่ว่าจะเป็นขงจื้อ เต๋า หรือนิตินิยม ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ แต่ละสำนักก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันไป แย่งกันนำเสนอหลักการบริหารบ้านเมือง ผู้ปกครองแต่ละแคว้นก็จ้างนักปรัชญาเหล่านี้มาเป็นที่ปรึกษา พวกเขาเหล่านี้นี่แหละครับ ที่มีอิทธิพลต่อทั้งกษัตริย์และประชาชนอย่างมหาศาล
แต่ทุกอย่างก็ต้องมีจุดจบครับ ในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล จิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งในตอนนั้นเป็นอ๋องแห่งแคว้นฉิน ก็ได้รวบรวมแผ่นดินจีนที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่น และสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีน ถือเป็นการรวมศูนย์อำนาจครั้งยิ่งใหญ่ แต่เป้าหมายของพระองค์ไม่ได้มีแค่นั้นครับ พระองค์มองว่าร้อยสำนักความคิดเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักร และอำนาจของพระองค์อย่างยิ่ง จิ๋นซีฮ่องเต้เชื่อว่า การเมืองจะสงบได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาล ควบคุมแนวคิดทางปรัชญาได้ และสำหรับพระองค์แล้ว แนวคิดที่เหมาะสมที่สุดคือ นิตินิยม ทำไมต้องเป็นนิตินิยม หลายคนอาจจะสงสัย ปรัชญานิตินิยมนี้ บัญญัติหลักการโดยนักปรัชญาชื่อฮันเฟย ในยุคของจิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งหลักการของนิตินิยมนั้น เรียกได้ว่าเป็น
ขั้วตรงข้ามกับขงจื้อเลยทีเดียวครับ ถ้าขงจื้อมองว่ามนุษย์มีเมตตา มีคุณธรรม ควรปกครองด้วยการใช้คนดี มีปัญญา และกษัตริย์ควรฟังขุนนาง แต่นิตินิยมกลับมองว่ามนุษย์นั้นเห็นแก่ตัว ต้องปกครองด้วยกฎหมายที่เข้มงวด อำนาจที่ไร้ขีดจำกัด ต้องเป็นของกษัตริย์ ขุนนางมีหน้าที่แค่เชื่อฟัง และต้องมีบทลงโทษที่เด็ดขาด เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม เห็นไหมครับว่ามันแตกต่างกันสุดขั้ว และแน่นอนว่าแนวคิดแบบนิตินิยมนี้แหละครับ ที่ถูกใจจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นอย่างมาก เพราะมันสอดคล้องกับความต้องการของพระองค์ ที่จะรวมอำนาจทั้งหมดไว้ที่ศูนย์กลาง และมีระบบกฎหมายที่เป็นมาตรฐาน แต่สำหรับเหล่าบัณฑิตแล้ว นี่คือสัญญาณหายนะ
ใน สองร้อยสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล จิ๋นซีฮ่องเต้ก็มีรับสั่งให้เผาตำราครับ ตำราบทกวี ประวัติศาสตร์ หรือตำราจากร้อยสำนักความคิดที่ขัดต่อหลักการบริหารของราชอาณาจักร ต้องถูกส่งมอบ และนำไปเผาทำลาย ใครขัดขืนมีโทษถึงประหารชีวิต หรือหนักสุดก็เกณฑ์ไปสร้างกำแพงเมืองจีน ไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปนะครับ แม้แต่ขุนนางก็โดนด้วย ใครครอบครองตำราต้องห้ามแล้วไม่นำมาส่งก็มีความผิด ที่โดนทำลายมากที่สุดก็คือตำราประวัติศาสตร์ เพราะผู้ที่นำความรู้จากอดีตมาวิพากษ์วิจารณ์การบริหารในปัจจุบัน มีโทษถึงประหารทั้งโคตร แต่ก็ไม่ใช่ทุกเล่มนะครับที่โดนเผา ตำราเกี่ยวกับการเกษตร ยา โหราศาสตร์ หรือวรรณศาสตร์ ก็ยังได้รับการยกเว้น
แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ปีต่อมาจิ๋นซีฮ่องเต้ถึงกับมีรับสั่งให้นำบัณฑิตจำนวน สี่ร้อยหกสิบ คนไปฝังทั้งเป็นครับ บัณฑิตเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ต่อต้านและไม่เห็นด้วยกับปรัชญาของราชอาณาจักร นี่คือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง และเป็นช่วงเวลาที่ดำมืดที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนเลยทีเดียว
น่าคิดนะครับว่า นี้คือต้นแบบที่เหล่าเผด็จการในยุคหลังๆ ใช้เป็นแบบอย่างหรือไม่ ไม่ว่าจะกี่ยุค กี่สมัย พลังของปากกา และความรู้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจบางคนหวาดกลัวเสมอ จิ๋นซีฮ่องเต้ สวรรคตในปี สองร้อยสิบ ก่อนคริสตกาล หลังจากพยายามแสวงหาความเป็นอมตะมาตลอดชีวิต แม้พระองค์จะเป็นจักรพรรดิผู้ทรงพระปรีชา แต่เหตุการณ์เผาตำราและฝังบัณฑิตนี้ ก็เป็นบาดแผลที่ยังคงทิ้งร่องรอยในหน้าประวัติศาสตร์ และเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่า ปากกา คมกว่ามีด นั้นเป็นเรื่องจริง
คุณคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้มั่งครับ การทำลายความรู้เพื่อรวมศูนย์อำนาจ เป็นสิ่งที่จำเป็นหรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ